เป็นร้านอาหารป่าที่อยู่ในกรุงเทพเรียกว่าแบบเรียกจากว่ากลางเมืองก็ว่าได้อะโคตรเจริญอะแถวเนี้ย
ค่ะ จะผัดค่ะ
อือ โหพี่นี่ถ้วยอะไรเนี่ย
ไม่หรอกค่ะ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเอา
ไม่เท่าไร
หมูป่าคั่วกลิ้งปกติเราจะเจอแต่พวกไก่คั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งแต่นี่เขาใช้หมูป่าเป็นคั่วกลิ้งอะไรฮะ
กวางผัดเผ็ดค่ะ
โอ้โหดู ดูเนื้อพริกดิ อุ้ย หม้อน้ำกูระเบิดแล้ว
ต้องรอ
กูทรมานตัวเองใช่ไหม เฮ้ยไอ้นี่ดี กวางเนี่ยโอ้โหแล้วเนื้อแบบ
เครื่องถึงอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยอันนี้ไม่น่าเชื่อแล้ว
เครื่องถึง
กูไปอยู่ไหนมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดปี กูไม่ได้มากินเขาเนี่ยแล้วอยู่ใกล้บ้านเราด้วยก้อย
แล้วเราก็ขับผ่าน
อืม
ขับผ่านตลอด
โอ้ อีกหนึ่งร้านอาหารป่าที่ แนะนำ วันนี้นะครับอยากกินอาหารป่าแต่ว่าอยู่กลางเมืองผมอยู่ที่ถนนประเสริฐมนูกิจหรือที่รู้จักกันในนามถนนเกษตรนวมินทร์ตอม่อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบชื่อว่าร้านเงินเงินเงินอ่ะบุกเลยดีกว่าพี่พี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่หวัดดีหวัดดีหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะ
โอ้แม่ครัวเต็มเลย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ร้านร้านอาหารป่าอยู่กลางเมือง พี่คนไหนชื่อลีน่า
อ๋อพี่จีน่าค่ะหวัดดีค่ะค่ะหวัดดีค่ะค่ะ
พี่จีน่าใช่ไหม จีน่าพี่จีน่าเป็นเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
โอ้เห็นบอกเปิดมายี่สิบเอ็ดปีแล้วเหรอ
ใช่ค่ะยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปี
ค่ะ
พูดตรงๆนะผมไม่เคยมากินเลย อยู่ใกล้
<chuckles> อยู่ใกล้เหมือนกัน
ในเมืองมากแล้วก็อยู่แบบเลยไปนี่ก็ตามใจปรารถนาแล้วเลยไปนะเลยไปตรงสุดทางอ่ะแล้วที่อยู่กลางเมืองยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปี
ขายอะไรมายังไงพี่
อ๋อเขาขายพวกอาหารป่าค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเลยเหรอ
ตั้งแต่เริ่มค่ะ
พี่เป็นเจ้าของร้านตั้งแต่เริ่มเลยปะ
ไม่ใช่ค่ะพี่น่ะเป็นลูกพี่เป็นลูกจ้างเขาเมื่อปีสี่ห้าแล้วพอตอนหลังพี่มาเป็นมาเป็นเจ้าของที่ขายเองอะปีห้าสองค่ะ
คือมาสี่ห้ามาเป็นอะไรตำแหน่งอะไร
ค่ะ อ๋อไปทั่วทั่วไปค่ะ
ทำทุกอย่าง
ล้างถ้วยล้างจาน
ล้างจานด้วยทำทุกอย่าง
ค่ะแล้วตอนแรกก็ยังไม่ได้ทำแม่ครัวนะคะเขาใช้ไปไหนก็ไปทั่วเลย
เอาแล้วทำไง อยู่ดีๆเจ้าของยกร้านให้เลยเหรอ
ไม่ <chuckles> ไม่ใช่ค่ะพอดีมันมีปัญหานิดนึงแบบพอดีเจ้าของที่เขาไม่ให้ไม่ให้แกขาย
อ๋อ อ้าวเป็นที่เช่า
เลยได้กลับมาเป็น ใช่ค่ะเป็นที่เช่าค่ะ
อ๋อก็ก็เลยเซ้งต่อกันมา
ค่ะ
แล้วมาทำกับข้าวเป็นยังไงอ่ะ
ก็ทำกับข้าวตอนแรกก็มีแม่ครัวมีแม่แม่ครัวอยู่คนนึงทีนี้แม่ครัว
เออแม่ครัวดั้งเดิม
ดั้งเดิมของเขาแต่
อืม
ระหว่างนั้นที่ทำอยู่อ่ะแกออกกระทันหัน
อืม
คุณยายก็บอกเฮ้ยจีน่ามึงขึ้นไปทำที่ปตายหาแล้วเราบอกทำยังไงเขาจะกินได้ไหมเนี่ย
เออมีลูกค้าทำยังไง
ใช่ค่ะมีลูกค้ามีลูกค้าแล้วก็ทำไงทีนี้ลูกค้าเข้ามาพร้อมกันสี่โต๊ะอ่ะทำก็ทำจริงๆตัวเองก็เป็นคนทำเป็นคนทำกับข้าวแต่เรากลัวคนอื่นกินไม่ได้
เออ อ๋อไม่มั่นใจ
ค่ะไม่มั่นใจ
อ๋อนั่นเมื่อเมื่อกี่ปีมาแล้ว
อันนั้นมันก็ต้องหลายปีแล้วค่ะก่อนค่ะ
เป็นสิบปี
เป็น สิบปีค่ะ
เป็นสิบปีแต่วันเนี้ยมันไม่ใช่แล้วเพราะว่าเราทำมาเป็นสิบปี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โหได้เปิดกี่โมงกี่โมงพี่อาหารป่าเนี่ย
ทีนี้ ก็เปิด ก็เปิด เอ่อ สิบเอ็ด โมงเช้าอะค่ะ
เลิก
ก็เลิก ปกติจะเลิก สิบ สี่ทุ่มเช้า
ดั้งเดิมก็ชื่อเงินเงินเงินเลยป่ะ
ใช่ ๆ ดั้งเดิมเงินๆค่ะ
เมื่อยี่สิบเอ็ดปีที่แล้วก็ชื่อเงินเงินเงินเลย
ค่ะ
โอ
เงินๆใช่ใช่ค่ะก็กลุ่ม
้ ก็นี่กลุ่มลูกค้าก็ต้องแบบโอ้โหเพียบเลยดิ กลุ่มลูกค้าเก่าๆเนาะ
ค่ะ ลูกค้าเก่า ๆ
โอ้แล้วเปิดอยู่เนี่ยริมถนนเกษตรนวมินทร์เลยเนี่ยแบบ
ค่ะ ค่ะค่ะแต่เขาไม่ค่อยเห็นกัน ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ป้ายด้วยแหละป้ายที่มันเหมือนหลบในมุมในอะไรอย่างเงี้ยวันเนี้ย
ค่ะ <chuckles>
เขาเห็นกันเยอะแน่นอน
ค่ะ
และเป็นร้านอาหารป่าที่อยู่ในกรุงเทพเรียกว่าแบบเรียกจากว่ากลางเมืองก็ว่าได้อะโคตรเจริญอะแถวเนี้ย
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีอะไรให้ผมกินบ้างพี่อาหารป่าของพี่เนี่ย
อ๋ออาหารป่าพี่ก็จะทำกวางผัดเผ็ด
กวางประเภท
หมูป่าคั่วกลิ้งค่ะ
อืม
ปลาไหลผัดเผ็ดให้ค่ะ
อืม อือหือมีปลาหมออีก
ค่ะ แล้วก็มีแกงม มีปลาหมอฉู่ฉี่
โอ้โหแล้วพริกแกงนี่ทำไง
ตำเองค่ะ
ทำเองนะเนี่ยนะหยาบหยาบงี้เลยนะ
ค่ะพริกแกงค่ะ ใช่ค่ะ เราตำเองคือ
เนี่ยดูดิหยาบหยาบงี้เลยปั่นด้วยโขกด้วย
ใช่ค่ะ ปั่นด้วยโขลกด้วยค่ะ
โอ้ยอยากกินแล้วว่าอยากกินแล้วว่า
ค่ะ <laughs>
แล้วก็ที่นี่มีก็มีแยกนะมีครัวทอดตรงโน้นครัวผัดตรงนี้
ใช่ค่ะแล้วก็ถั่วผัดเผ็ด ต้ม
นี่ครัวสะอาดสะอ้านนะที่ล้างจงล้างจานนี่โอ้โหสะอาดสะอ้านใช้ได้เลยนะเป็นร้านอาหารป่าที่เรียกว่าต้องมาลองละเดี๋ยวผมลองก่อนแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
ฮะพี่พี่จีน่าทำเลยครับพี่
ค่ะ ได้ค่ะค่ะค่ะ
ไหนขอดูปลาไหลนะปลาไหล
ได้ค่ะ นี่ปลาไหลค่ะ
นี่ปลาไหลปลาไหลอือหือปลาไหลปลาไหลปลาไหลท้องเหลืองเลยมึงเอ้ยไหลไทยเลยอันเนี้ยมาให้ผมช่วยได้บอกนะพริกพริกแกงนี่เยอะกว่าปลาไหลอีกนะเนี่ย
นี่ปลาไหลค่ะ <chuckles> <laughs> พอ
โอ้
พอนั่นเสร็จ พอ มันจะได้เข้ากันไงคะ แบบค่ะ
ใช่ไหมมันต้องจัดเลยนะ
เพราะว่ามันต้อง มันจะได้ดับกลิ่นคาว
อาหารป่านี่เอกลักษณ์มันคือรสชาติต้องจัดจ้าน
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่ารส เอ่อ พริกหรืออะไรไม่ถึงนี่มันจะคาว มันจะไม่
อืมอืมอืมแล้วยิ่งปลาไหลด้วยเนี่ยบางคนเขาไม่ชอบเพราะว่ามันมีกลิ่นโคลนกลิ่นสาบเยอะ
มันจะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเรามาทำเป็นเนี่ยคนทำเป็นเนี่ยทำดีๆเนี่ยไม่มีเลยถ้าไม่มีเลยเพราะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช้พริกแกงที่ตำเองหืม
ค่ะอันนี้
นี่แค่แค่เห็นแค่นี้ผมก็อยากกินแล้ว <laughs> คือไม่ได้กินอาหารป่านานเนี่ยเพราะว่าพักหลังเนี่ยไม่ได้ออกภูทรเยอะ
<chuckles> อ๋อ เหรอคะ
แล้วก็เนี่ยวันนี้มีโอกาสได้มาแบบอยากกินอาหารป่าไงเพราะเป็นคนชอบอาหารป่าชอบชอบแนวแนวเงี้ยรสจัดรสอือหืออือหือกินกินดีเฮ้ยกินดีเฮ้ยเอาละเว้ย
<chuckles> อ๋อ อ๋อเหรอคะ นี่เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วดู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 พริกอุ้ยเห็นแล้วก็อยากกินว่ะเฮ้ย
<chuckles>
เอาเลยครับเอาเลยฮะร้อนๆเลยเหรอดูเครื่องแกงเนี่ยโอ้โหตายแล้วอุ้ยฉุนต่อเลยพี่ต่อเลยมีเมนูอะไรต่อฮะ
อันนี้ก็จะผัดฉ่า
อือ อืมเครื่องแกง ดูหยาบๆอ่ะ พริกแกงนี่บอกว่าเยอะกว่าปลาไหลอีก อืม
อาหารป่าต้องรสจัดค่ะ
ชอบอ่ะถ้า ถ้าใครชอบกินพริกแกงนะอืมที่นี่ได้เลยอีกสักคำอันนี้คือแดกแบบว่าไม่ต้องข้าวเลยนะ กูว่ามีเดือดเดี๋ยวมีปลาเค็มแตกคอยดูนะ รสชาติของพี่เขาจะออกเค็มเผ็ดหน่อยแต่ ไม่ได้แบบเค็มโดดเลยนะกินกับข้าวนี่อร่อยเลย แล้วดูพี่เขาโขกใหม่ๆสดๆโอ้โหที่ชอบนี่คืออะไรไหมพริกแกงหยาบมากคือหยาบแล้วแบบเยอะอะเนื้อพริกแกงเยอะอะอุ้ยอันนู้นทอดอะไรอะอุ้ยตรงนี้ก็ดีอุ้ยตรงนั้นก็ดีอุ้ยไม่ได้กินอาหารป่านานอุ้ยดีใจวันนี้ดีใจเอาออกไปข้างนอกดีกว่าไม่กวนพี่เขาละไปลองลองกินลองกินอืม ดีแฮะดีแฮะ เอาไป
เอาตังค์มาทำไมอ่ะ
เอาเยอะไปไม่ไหว
หู
เยอะไป งดแป้งงดแป้ง
เธอก็ทำบาปฉัน
ทำบาปอะไรล่ะนี่ดูสิมาอีกแล้วมาเลยครับพี่กบทอดกระเทียมอันนี้ปลาอะไรฮะปลาคัง อืมเฮ้ยนี่นี่อยากให้ลองปลาไหลก่อน
ฉันยังไม่เจอปลาไหลเลย
ก็เจอแต่พริกแกงไงนี่ไงปลาไหล นี่ไง ปลาไหลมันไหลไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยเอา ปลาไหลแต่พริกแกงเขาแบบโอ้โห เยอะอะ
สีสีจัดมากเลยนะ
หยาบหยาบแบบคือต้องบอกว่า ไหนอะ ทีแรกนะนึกว่าแบบว่าเฮ้ย ร้านอยู่ในกรุงเทพอย่างนี้จะเขาจะแบบว่าเกรงใจคนกรุงหรือเปล่าคนเมืองไหมไม่นะ
เออ
อืม ใช่ ใช่
สั่งไข่เจียวแล้วป่ะ
กบสั่ง อืมอืมเฮ้ยมีรสชาติด้วย ลองดูเนี่ยปลาไหลเนี่ยร้อยห้าสิบบาท เนี่ยปลาคัง
เอาเครื่องมาด้วย
เครื่องเหรอ
สีสันหน้าตาหายยังกันนึกว่าอยู่ต่างจังหวัด
อืม เฮ้ยร้านนี้แก้ขัดได้เลยถ้าใครที่แบบว่าไม่อยากเดินทางไกลนะ
ไม่อยากออกออกต่างจังหวัด
นั่น
อุ
โหพี่อย่างนี้ถ้วยอะไรเนี่ย
้ย
ถ้วยอะไรเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกค่ะเอา
ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่หรอกครับอ๋อ
ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
เลยเดี๋ยวดูดิ
พี่บอกไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ
อืมเฮ้ยยังอ่อนๆหน่อย อ่อนหน่อยแต่ว่าเนี่ยพริกแกง
อันนี้พี่แกงถึง
แกงถึง
ทำไวเหมือนกันนะเนี่ย
อืมน่ากลัวมีกี่คน
อืม
ปลาคังสองร้อย
ครั้งนี้สองร้อย
แกงป่าร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบกบ
ร้อยห้าสิบครับ
คือต้องต้องเรียกว่า เฮ้ยพอได้เลยนะพอได้เลย
อาจจะร้อน
อาหารป่าขออย่าอ่อนอย่างเดียวคืออาหารป่าต้องต้องจัด อืม ว่าเค็มๆหน่อย โอ้โหใครจะกินหมดไหมเนี่ย
ทำไมต้อยข้าวเยอะจังเลย
เออทำไมเป็นคนเป็นผู้หญิงอะไรกินข้าวเยอะขนาดนี้เนี่ย
เธอดูกล้ามแขนฉันดิ
ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องโชว์กำลังลดอยู่
เอาละ รถอะไรอะตักข้าวมาให้อยู่
ก็ตักไปก็จะกินหมดก็ได้นี่ไม่เห็นตักไปแล้วไม่เห็นต้องกินหมดเลย
อ้าว
ไม่ต้องเสียดาย
แล้วทำไมไม่ตักออกจานจานอื่น
อืม
เราชอบอันนี้
ไม่ติดใจอะไรแล้วติดใจพริกแกง
ใช่
มีแต่พริกแกงแกใส่มาน่ะ ไปลองแกงป่าหน่อยอะไรครับพี่
ฝากโคตรกิ้งค่ะ
หมูป่าคั่วกลิ้ง
ค่ะ
โอ้ยตาย
เอออันนี้น่ากินอ่ะแห้งอ่ะไม่มีแบบน้ำมันเลย เป็นไร
ก็เกงแตก
สแกนแต่ไม่เท่าไหร่คุณซูมเข้าไปที่หน้าเขาแดงมาก
หมูป่าคั่วกลิ้งปกติเราจะเจอแต่พวกอะไรอะ ไก่คั่วกลิ้งหมูคั่วกลิ้งแต่นี่เขาใช้หมูป่าเป็นคั่วกลิ้ง เดี๋ยวลองหน่อย ร้อนแรง ร้อนแรงอาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าแบบ ร้านที่แบบว่ารสจัดๆแบบที่เราชอบนะ แต่เขาก็ไม่ได้เป็นรองนะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้พุ่งแบบ
ไม่รู้อ่ะ คือว่าในกรุงเทพหาร้านแบบเนี้ย
โอ้
ไม่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่
ไม่ค่อยจะใช้ได้ด้วย อืม อันนี้ดี แต่จะเค็มๆหน่อยเค็มๆหน่อยเผ็ดๆอืม
คั่วกลิ้งไง
อืม
ร้อนอ่ะ
โอ้ย แฉะแล้ว
ทิชชู่ไหม
แฉะแล้วแฉะแล้ว
ปะเก็นแตกเลย
หม้อน้ำระเบิดทีนี้อ่ะ
อืมร้อน
โอ้ย โอ้ยตาย เอา
พี่เอาข้าวน้ำแข็งมาให้ชิม
เปล่าให้ผัก
อ๋อผัก
เออ
แก้เผ็ดค่ะ
ครับอืมคือต้องบอกว่าแก้ขัดได้เลย
ข้าวผัด
ไม่อ่อนปวกเปียกแล้วก็จงไม่จัดจนแบบพุ่งทะลุเพดานเออใช้คำนี้แล้วกัน
ไม่ ไม่สิดไม่สิด
อืม
หูกินอันนี้เข้าไปเผ็ดขึ้นเลย
ขึ้น
เราสั่งกี่อย่างอ่ะ
เมื่อกี้ถอนคำพูดได้ไหม
ว่า
นี่บอกว่ามันไม่ทะลุเพดานเนี่ยมันนี่ไอ้นี้ไอ้นี้ไป
อันนี้แหละ
ไอ้ตัวนี้ไป
ใช่ หูจะแดงทำไม
อือหือ
อุ้ยเผ็ดอะไรอ่ะ
อันเนี้ยมีมีที่เบาอะเบาแค่เนี้ยเนี่ยเบา อันนี้ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่เท่าไหร่แต่ไอ้สองอย่างเนี้ย
ร้อนขึ้นมาหน่อย
ถ้าจะเอาชอบนะถ้าจะเอาพุ่งทะลุเพดานในตรงนี้ แต่ถ้าจะเอาแบบให้กินแบบ หยาบหยาบพริกแกงอย่างนี้นะ
หอมเครื่องแกง ใช่
สมุนไพรต้องเนี่ยอุ้ย อะไรฮะ
กวางผัดเผ็ดค่ะ
โอ้โหดู ดูเนื้อพริกดิ อุ้ย อันนี้น่าจะดีพี่ครับขอข้าวขอข้าวหน่อย โอ้ยต่อยเอ้ย
อืม พริกแกงพี่เขาหมดหรือยังอ่ะ
ยัง
พริกแกงพี่เขาหมดหรือยัง
ทำเองด้วย
เหรอ
โอ้ยตายตาย หม้อน้ำกูระเบิดแล้ว
ต้องรอ ค่อยๆกินเนี่ย
กูทรมานตัวเองใช่ไหม หืมอันนี้จัดจ้านอันนี้โอ้โหกูสองก็พูดแล้วเมื่อกี้พอโดนนี่ไปเลยรู้สึกว่ามันไม่ไม่ได้หืม
เหรอ เอาแต่ไม่กล้ากินเลย
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอคารามังได้ไหมฮะ ไม่ถ้าจะไม่ไหวถ้ากินเปล่าๆ
อืม
โอ้ย สุดเลยว่ะเฮ้ยไอ้นี่ดี กวางเนี่ยโอ้โหแล้วเนื้อแบบหืม
อืม
เนื้อเนื้อพริกแบบถึงมาก
เครื่อง เครื่องขุงอ่ะ
เฮ้ยไม่น่าเชื่อเฮ้ยอันนี้ไม่น่าเชื่อแล้ว
เครื่องขุง
กูไปอยู่ไหนมาเนี่ยยี่สิบเอ็ดปี กูไม่ได้มากินเขาเนี่ยแล้วอยู่ใกล้บ้านเราด้วยต้อย
แล้วเราก็ขับผ่าน
อืม
ขับผ่านตลอด
โอ้ ตายแล้ว อันนี้ดีอร่อยโอ้โห โอ้โหต้อย
อันนี้อร่อยอ่ะ
โอ้โห อยู่หน้าผม เห็นกันแบบจะๆไปเลย ต้องบอกว่าไอ้กวางผัดเผ็ดเขาเนี่ยอือหือ กูจะกินยังไงต่อวะเนี่ย โอ้ย ตายแล้วต้อยเอ้ย
กินไข่กินไข่
ไข่เจียวฟูกรอบ
ใช่
อีกหนึ่งร้านอาหารป่าที่ แนะนำ นะ ใครที่แบบว่าอยู่ในเมืองในกรุงเทพและแบบสนใจ อาหารป่าอาหารแบบ บ้านๆแบบว่าบ้านแบบป่าๆอย่างนี้นะได้บางเมนูนะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าได้ได้หมดนะแต่ว่าดูเอาผมพยายามสั่งมาเพื่อมาทดทดสอบทดลอง อืมกูต้องต้องกิน กินตัดหน่อยแล้วก็อยากกินอีก พริกแกงดีเลย โอ้ย
สังเกตดูนะที่เขาแบบใส่พวกเครื่องกระชายพวกอะไรพวกเนี้ยเยอะมาก
โอ้ยเนื้อพริกแกงเยอะ เยอะมาก โอ้ยจะตายไหมเนี่ย
เอาเข้าไป
เพิ่งตายรอไข่น้ำก่อน
เออเราไข่น้ำก่อน
ตอนนี้เพดานกูเริ่ม เริ่มกระตุก เนี่ย เวลากินอะไรที่มันจะจัดนะนี่ไอจานเนี่ยแม่งใช่เลย กูตายเงินเงินเงิน เงิน
เงินเงินเงิน
น้องเงินที่แท้คือเศษกระดาษ แต่มันไม่อาจจะบันดาลตามประสงค์
เพลงใครอ่ะ
เพลงใครไม่รู้แต่ว่าเคยฟัง
เราไม่เคยฟังอ่ะ
ก็เธอไม่เคยอยู่ต่างจังหวัด เธออยู่แต่บ้านนอก
เอ้า
เธอไปรู้อะไรอ่ะ
ฉันอยู่บ้านนอกเราอยู่ต่างจังหวัด
ใช่
ไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนต่างจังหวัดเนี่ย ต้องอยู่ในเมืองนิดนึง
อืม
อ้าวจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ เห็นไหมใกล้อำเภอเมืองไอ้เธอเนี่ย
อ๋อ
ไกล พิเศษพิเศษ
วิเศษวิโสมาจากไหน
โอ้ไม่ไหว อ้าวคุณต้อยโชว์
โอ้โห
โหดูความร้อนดิ โอ้โหเพดานกูยังโหวไม่หายเลย <coughs> เสียงก็เริ่มจะไปแล้ว
ตักให้
อุ้ย
ซดเลยจะได้หายเผ็ด
ใจกูนี่แม่งนะทรมานตัวเองนี่สุดๆเฮ้ยอะไรมาอีกแล้ววะ
โอ้ยเหนื่อยกินแล้วอ่ะ
โอ้ตายแล้ว เอาลองนี้ก่อน โอ้โห อืม
เป็นบ้า
อืมโอ้โห ไอ้เหี้ยเป็นการทรมานตัวเองอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเลย แต่ว่า
โรคจิต
เอาชูชีมาลองหน่อย
ปลาหมอ
เฮ้ย อยากลองพริกแกงเขาพริกชูชีเขาเออ เนียนเนียน อืมตักก้างมาให้กินเนี่ย พอทำพินัยกรรมให้แล้วเธอทำอย่างนี้เหรอ ทำไมเป็นผู้หญิงอย่างนี้อ่ะเติมหน่อยเติมหน่อย เอาพริกมาเติมหน่อย
เอาไปเนี่ยเครื่องแกงเน้นๆเลยเนี่ย เน้นๆเลยเนี่ย
อ่านั่นแหละ
นั่นแหละ
ตามด้วยไข่น้ำต่อเลย
นี่รอแป๊บนึง
เป็นคนบ้า <laughs> ชอบทรมานตัวเอง โอ้โหปากสั่น
เอาให้แม่งเอาให้แม่งปากสั่น
ปากสั่น ปากสั่นเลย ตลกอ่ะ
ทุกอย่างที่ทำไป ไม่ได้เพื่อคอนเทนต์นะอันนี้ทำเพราะกูชอบกูเป็นคนชอบแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องทำตาม โอ้ เริ่มปวดท้องแล้ว เอาแล้วไอ้เหี้ยปวดท้อง
ปวดท้องเหรอ ไปรอที่รถไป
เฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้วไปโรงพยาบาลก่อนนะไอ้เหี้ยไม่ไหว โอ้ย ปวดท้อง
เดี๋ยวเรียกรถไปส่งเลยฉันนั่งนั่งกินต่อเดี๋ยวค่อยไปเด้อ
จะให้ไปที่ชอบที่ชอบใช่ไหม
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
ก็เห็นบอกปวดท้อง
ก็บอกจะเรียกรถให้ให้ไปที่ชอบที่ชอบหรือเปล่าล่ะ
ที่ไหน
ไปที่ชอบที่ชอบแล้วอย่ามารับนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปที่
อย่าอย่าอย่ามารับนะอย่ามารับนะ
ก็แล้วก็แล้วแต่เพราะว่าตัวเองเรียก เรียกรถไม่เป็น
อ่ะ
กลับเองไม่ได้
รู้ทันนะไปกินไปกินไป นะพักก่อนไม่ไหวแล้ว ปิดคลิปแล้วไอ้เหี้ย คงต้องไปกินยาทำไมรักเธอเธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรักไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้